ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม Menace Joy Education เดิมนะครับตอนนี้ซึ่งผมจะมีวิธี 14 บั๊กของเกมอะไรนะครับที่สามารถบั๊กของเกม Granny ได้นะครับ ซึ่งบั๊กนี้เป็นบั๊กในเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ หรือเวอร์ชัน Granny 1.8 นั่นเอง ซึ่งบั๊กนี้เอาไม่สามารถใช้กับประโยชน์ให้แบบการเล่น Granny ให้ผ่านก็เป็นได้นะ ซึ่ง ก็พร้อมแล้วใช่ไหมก็เข้าไปดูกันเลยนะ ซึ่งบั๊กแรกเราก็ต้องมีกุญแจนะครับ ซึ่งบั๊กนี้เราต้องไปหากุญแจ Playhouse นะครับ หรือกุญแจส่วนหลังบ้านของคุณยายนั่นเองโอเคผมได้หาเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนี่แหละคือกุญแจ Playhouse นะครับ ซึ่งเราก็ไปส่วนหลังบ้านได้เลยทุกคน เราข้ามมาฝั่งนี้ ขอเปิดทางนี้แป๊บไว้รอน ซึ่งเราก็มาไขตรงนี้ออกเลยนะครับ ซึ่งบั๊กนี้ เรา อยู่ตรงนี้นะครับ และเราก็ ทำยังไง ซึ่งมันเป็นบั๊กอะไรสักอย่างอะเราต้องทำยังไงวะอย่างไรวะ เราแล้วมันมีของที่เราแบบสามารถเก็บมาได้นะนี่เห็นไหมหยิบได้เองได้เฉยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ไอ้พวกไอ้ ฟันเฟืองอะไรเลยครับ นี่ครับ นี่คือบั๊กแรกของเกม Granny นะครับ และซึ่งบั๊กต่อไปก็เป็นบั๊กอะไรเดี๋ยว รู้ใช่ไหมก็พร้อมไปดูกันเลยนะครับผม บั๊กที่ 12 นะครับ ก็ ไปที่ชั้นบนเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บั๊กก็คือเวลาเราล่วง ออกจากแผ่นนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่เป็นอะไรแล้วครับ ไม่รู้สึกอะไรเลย คุณต้อง มาอยู่ชิดๆประมาณตรงนี้นะ ไป อีเวนเอ้ย โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาด้านบนนะครับ ซึ่งเอาใหม่อีกรอบนะ ผมออกจากเกมแล้วเข้าใหม่อีกรอบ ซึ่งเราลงมานะ แล้วเราก็ไม่เป็นไรเลยครับ ทุกคนเนี่ยเห็นปะ จุดดีไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคน ซึ่งก็บั๊กนี้ใช้วิธีได้ครับทุกคน นี่ที่3อ่ะคุณจำเป็นจะต้องมีของที่เขาเรียกว่า กับดักน้ำแข็งนะทุกคน ใช่ครับ กับดักน้ำแข็ง ซึ่งผมนั้นจะไปที่สวนหลังบ้านของคุณยาย เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วแต่ผมนั้นไปตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะเดินไปอย่างง่ายๆเข้าไปจังๆเลย จำด้วยนะวะ ซึ่งเราก็ได้กับดักน้ำแข็งมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ยอีเวเลย ไปทำฐานด้านล่างครับ โอเคซึ่ง เราก็มาทำการ วางกับดักตรงนี้ แล้วเราก็เอาตุ๊กตาหมีมาครับ ซึ่งก็รอให้คุณยายมาครับ มายังไงก็ต้องโดนแบบกับดักอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมต้องมาช่วงเวลาตอนที่มันจะโดนกับดักแล้วก็รีบวางเลย แต่คุณยายจะหายไปครับซึ่งก็นั่นแหละ กูเจอกุญแจแล้วด้วย อ่ะทุกคน และเราก็ทำการลงไปชั้นล่างนะครับซึ่งแกรนนี่มันก็จะว้าไปอยู่ชั้นล่างนะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูชั้นล่างกันทุกคนนี่คือบั๊กที่3นะครับทุกคน ผมยังไม่ได้บอกเลยนะ นี่ครับแกรนนี่มันจะนิ่งอยู่เฉยๆแหละครับเวลาเราทำอะไรสีอะไรมันก็จะไม่มาทำไม่เกิดอะไรขึ้นนะเราทำไปแต่เห็นไหมครับดูสิ แกรนนี่ไม่ทำอะไรเราเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าสักแป๊บนี่แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ไหนบ้านโลกเสียงก็ไม่ได้เห็นเป็นอะไรเลยนะ ก็แค่แบบเราสามารถ roleplay ยืนคุยกันเล่นๆก็ได้ แต่ถ้ามันจะเป็นไปได้แบบแกนี่เดินมาก็มาทางนี้ ซึ่งบักไว้ลอก แบบแกรนนี่ได้นะ รอบเดียว เราสามารถล่อขึ้นไปบนเตียงได้นะทุกคน แต่ว่าการทำอ่ะมันจะยากพอสมควร มาซึ่งแล้วก็ทำบั๊กแบบนี้ นี่ครับเราก็ขึ้นเตียงได้ครับซึ่งมันเหมาะไว้สำหรับการล่อแกรนนี่ได้นะแต่คือการทำเนี่ยข้อเสียคือการทำมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็คือมันทำยากทุกคน เนี่ยเราขึ้นมาบนนี้ได้นะก็แค่เราดันเก้าอี้อ่ะแล้วก็แบบขึ้นมาที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะลองดูว่าแต่แกนี่ขึ้นมาไม่ได้ดิดูดิเห็นปะแกนี่มันโง่มากเลยทุกคน คุณยายไม่ขึ้นบนเตียงเองอะ จุดที่5ก็คือเราก็มีบั๊กแบบนี้เช่นกันนะ
ก็ขอบอกเลยว่า
ทำแบบนี้ใช่ไหม ค่อยค่อยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่ครับทุกคน เนี่ยได้สักที โอเคเนี่ยเห็นปะทำได้ละ ก็ทำเอาอันนี้มา แล้วก็รอแกรนนี่มาเอาไว้สำหรับกับการล่อได้นะทุกคน ผมจะพาดูไปทัวร์บั๊กหนึ่งด้วยนะ มาแล้ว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 ว้าว หน้าคุณยายเด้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  อย่างนี้ล่ะนะ เนี่ยทางขึ้นเนี่ย เห็นปะ ไปฝั่งนี้คนนี้คนนี้ ออกไปออกไป โอเค บั๊กที่6นะครับ มาอะไรเนี่ย บั๊กที่6นะ คุณลองทำแบบนี้ เก็บได้ไหมเนี่ย เก็บไม่ได้ก็ เก็บไม่ได้อะ เนี่ยเก็บไม่ได้โอ้ ผมว่าตรงนี้มันมีของสำรอง ตรงนี้ของสำรองก็ไม่มี โยนไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปหลบในกล่องนะแล้วก็รอให้แกนนี่มันไปชนนั้น โอเคแกรนนี่จะมาแล้วมันก็จะไปชนตรงนั้นแล้วมันทำให้ไม้มันก็พังได้ที่สุด เดี๋ยวปะ ก็แค่นี้แหละมาดูบั๊กที่7กันนะครับทุกคนซึ่งบั๊กนี้มันเป็นบั๊กทะลุ map นะครับ แบบปรับแสงก่อนมันไม่เห็นนะครับซึ่งบั๊กนี้เราก็ต้องไปชั้นใต้รถนะครับให้ใต้ นะครับ แล้วก็ เรื่องแบบนี้นะ โอ้ย บั๊กทำไมมันช่างยากเย็นนี่เลย อะไรโอ้ นี่บั๊กนี่โอเคได้แล้ว บั๊กที่7จะทำใหม่อะ นี่เห็นปะ เนี่ยเราเห็น ข้างนอกได้ทุกคนดูดิอู้ว้าว เห็นแตงโมด้วยสินะ โอ้แล้วเราสามารถออกมาจากเราออกมาข้างนอกได้ดูดิ ก็เห็นชั้นในบรรยากาศด้วยอันนี้ด้วยนะ เป็นชั้นของแม่สลินีนาเอง เครื่องข้างในก็เป็น master key ด้วยโอ้โห ซ่อนอยู่ตรงนี้ดิบั๊กที่8นะครับก็แค่คุณเข้าไปในหลุมในกล่องนะเนี่ย นี่บั๊กที่8นะทุกคนดูดิคุณกดตรงนี้ไว้แล้วก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปชิดๆแล้วก็รีบกดตรงนี้รีบกดแบบนี้แล้วก็รีบกดเข้าไปในกล่องเลย เนี่ยมันก็จะได้บั๊กแบบนี้ซึ่ง อันนี้เป็นบั๊กที่8ที่ดีที่สุดนะ เอาง่ายๆนี่ มาตรงนี้แล้วก็แมป เอา ก็เป็นบั๊กอะไรสักอย่างแหละที่เราสามารถทะลุออกนอกแมปอีวี โอ้ช่างมาเลยแกนี่ก็ไปเจอกันด้วย นี่ได้ละ ทุกคน คุณควรมาทางนี้หน่อยครับ แล้วก็ทำแบบเนี้ย โอ้โห อะไรเมื่อกี้เฮ้ยบั๊กที่8วิ โอ้ เมื่อกี้ผมตายเพราะอะไรเนี่ยเอา โอเคตายก็ดีแล้วนี่คือบั๊กที่9นะครับทุกคน บั๊กที่9ก็โอเคดีแล้วที่ผมตายพอดีนะซึ่งบั๊กที่9บั๊กนี้ก็คือแกนี่เราจะไม่สามารถตีเราได้ แต่ไม่รู้ว่าบั๊กปัจจุบันนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าแต่ผมก็ต้องเอามานะ ตรงนี้มีของไหมไม่มีครับมีแต่ลายเสื้อคำศัพท์หน้างู มาตรงไหนวะ โอเคมาแล้วเดี๋ยว ผมก็จะรอให้แกรนนี่มาแล้วก็ทำแบบนี้ทุกคน ซึ่งแกนี่ตีได้ไงวะ คือเราก็จะต้องกดซ้ำๆเนี่ยกดซ้ำๆแล้วแกนี่มันก็จะตีไม่ได้ แล้วมันก็จะยืนนี่ไงอันนี้บาร์นี่เดี๋ยวทำไปทีหลังโอเคก็ได้ที่เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมครับแกนี่ตีเราไม่ได้ทุกคนนี่แหละนี่คือบั๊กที่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมตายรอบที่แล้วเนี่ยอันนี้ตอนที่สี่เห็นไหมแกนี่มันจะยืนนิ่งเฉยๆไม่ทำอะไรหาอะไรหรอกสวัสดีครับ คุณไปนอนเตียงหน่อยนะผมแล้วเดี๋ยว ขี้เกียจพูด ซึ่งก็เป็นบั๊กที่สุดยอดที่สมจริงมากเลยทุกคนนี่เนี่ยที่10นะครับ เอาง่ายๆมึงมาตรงนี้ คือบั๊กที่10นะครับคุณ บั๊กที่10ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมาก ก็แค่คุณมาตรงเนี้ย จะรู้แกนี่เกิดตรงไหน บุเป็นมุมที่แบบ อะไรอย่างนี้ได้ เก็บไม่ได้ ก็เอาไว้สำหรับการล่อแกนี่นะทุกคน ผมแบบ ไปตรงนี้มันจะตกอะไรมา น่าละมั้ง โอเคผมเจอแกนี่มาล่อครับ กูแค่มาทางนี้ ก็แงบ แกนี่มันทำอะไรคุณหรอครับ ก็แค่มันก็จะยืนเฉยๆคุณใหญ่อะกดยืนนะเนี่ย ก็ไว้สำหรับการบักแล้วรอ เดี๋ยวหลบตรงนี้ได้อะผมไม่รู้ว่าหลบแล้วมันแกนี่มันจะหายด้วย โอเค จะรอไว้ตรงนั้นนะ อ้าว ซึ่งบั๊กนี้ก็เอาไว้สำหรับล่อกับการแกะล่อกับแกนี่ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็คือบั๊กที่10นั่นเองกับบังเอิญด้วยครับทุกคน ซึ่งบั๊กที่11เราก็ใช้อันนี้นะครับซึ่งเราก็ไปด่านที่ แมงมุมนะครับชิ้นของแมงมุมนั่นเองถ้าแมงมุมนั่นมันมามันก็เราก็ต้องกดย่อ แต่ระวังต้องกดย่อให้ทันด้วยล่ะ ถ้าไม่ทันก็แบบ ซึ่งเราก็จะทำ นี่ครับนี่เป็นไงเห็นปะบั๊กแมงมุมเนี่ยเห็นปะนี่ แมงมุมมันก็จะอยู่นิ่งเฉยๆอะคุณผมไปเตะอุ้ย <laughs> ได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมนี่คือบั๊กที่11นะครับทุกคน ต่อไปบั๊กที่12อันนี้คือเราอย่าแตะแมงมุมนะถ้าเราแตะมันก็จะมากัดคุณ นี่คือบั๊กนะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าบั๊กนี้มีประโยชน์มากแล้วก็ใช้ได้กับการที่คุณนั้นเอาไว้เล่นสำหรับการบั๊กอะไรนะพวกโหมด Extreme โหมด Nightmare อะไรประมาณนั้น ก็บั๊กนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคุณ
เป็นเรื่อง
ซึ่ง บั๊กนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ ก็แค่ เหมือนเดิมนะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมนะเนี่ยเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่า จึ๊บ แล้วก็สามารถเข้าไปห้องที่ห้องน้ำได้นะทุกคน ซึ่งบั๊กที่13ถือว่าเราไม่ต้องใช้นี่นะ มันอยู่ตรงนู้นนะ ซึ่งบั๊กนี้เราก็แค่ทำแบบนี้นะ เนี่ย ซึ่งของตรงนี้มันจะร่วงเองด้วยทุกคนนี่เห็นไหมได้ดูเดี๋ยวว่าเห็นได้แล้วได้แล้วดูดิแล้วก็เอาไปขายได้ทุกคน เนี่ยบั๊กนี้คือแบบใช้ประโยชน์มากเลยอะดูดิเห็นปะ บอกแล้วบั๊กดีๆทุกคน ซึ่งก็แค่นี้นะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไม่ต้องกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งลาไปก่อนนะ ไปละ